Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะต้าจะมาสอนเพื่อนๆทำ ปลอกแก้วน้ำพกพาแบบมีหูหิ้วค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะต้าก็จะใช้เป็นผ้าคัตตอน TC ค่ะ แผ่นใยสังเคราะห์ เทปหนามเตย เข็มหมุด กรรไกร ไม้บรรทัดแล้วก็ปากกาค่ะ ส่วนแพทเทิร์นนะคะต้าจะใส่เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ ให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดแพทเทิร์นลงมาค่ะ แล้วก็ตัดตามแพทเทิร์นออกมาแบบนี้นะคะ ในส่วนของชิ้นงานหลักนะคะ ให้เพื่อนๆตัดผ้าออกมาทั้งหมด 3 ส่วนค่ะ จะเป็นส่วนของผ้าทั้ง2ชิ้นนะคะ แล้วก็แผ่นใยสังเคราะห์1ชิ้นค่ะ ในการตัดผ้าและแผ่นใยสังเคราะห์นะคะ ให้เว้นออกจากขอบของตัวแพทเทิร์นประมาณ1เซนรอบชิ้นงานค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ส่วนของสายหิ้วนะคะ ให้เพื่อนตัดออกมา2ชิ้นค่ะ ในแพทเทิร์นนะคะ จะเป็นส่วนของครึ่งค่ะ ให้เพื่อนๆตัดออกมาเป็นความยาวของ1เท่าแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เว้นขอบเอาไว้รอบชิ้นงานประมาณ5มิลค่ะ ส่วนนี้เราจะใช้ทั้งหมด2ชิ้นนะคะ ตัดผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเริ่มประกอบกันเลยค่ะ เราจะเริ่มทำจากส่วนของสายก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆประกบด้านถูกของสายเข้าหากันค่ะ จากนั้นนำไปเย็บรอบชิ้นงานค่ะ โดยที่จะเว้นช่องกลับด้านผ้าเอาไว้ตรงกลางประมาณ3เซนนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการตัดบริเวณขอบผ้าส่วนเกินที่เป็นส่วนของมุมผ้าออกค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยก็ทำการกลับด้านผ้าได้เลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะพับขอบกลับด้านผ้าเข้าไปไว้ด้านในชิ้นงานนะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดค่ะยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ จากนั้นนะคะนำไปเย็บทับรอบชิ้นงานได้เลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะพักส่วนของสายหิ้วไว้ก่อนนะคะ ต่อมาค่ะมาที่ชิ้นงานหลักค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ประกบผ้าด้านผิดของชิ้นงานหลักนะคะ ลงไปบนแผ่นใยสังเคราะห์แบบนี้ค่ะ ประกบให้เสมอกันเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ใช้ผ้าอีกชิ้นหนึ่งค่ะ คว่ำด้านถูกลงไปค่ะ แล้วก็ประกบให้เสมอกันเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้เข็มหมุดในการยึดรอบชิ้นงานค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะเว้นช่องกลับด้านผ้าเอาไว้ด้านข้างแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำชิ้นงานไปเย็บรอบเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาตัดขอบส่วนเกินของแผ่นใยสังเคราะห์ออกค่ะ โดยที่เราจะเว้นส่วนของผ้าเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆกลัวว่าจะเย็บจะตัดโดนผ้านะคะ ก็ให้ตลบผ้าไปไว้ด้านหลังแบบนี้ค่ะ ตัดให้ชิดกับตัวตะเข็บให้มากที่สุดเลยนะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตัดมุมผ้าค่ะ ทั้ง4มุมเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการกลับด้านผ้ากันได้เลยค่ะ กลับส่วนคู่ผ้าแบบนี้นะคะ กลับด้านผ้าเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนช่องกลับด้านผ้าค่ะ ให้เพื่อนๆพับ ผ้านะคะ เข้าไปไว้ด้านในแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้เข็มหมุดค่ะ ยึดเอาไว้ด้วยกันค่ะ จากนั้นนะคะก็นำชิ้นงานนะคะ ไปเย็บทับรอบอีกครั้งหนึ่งค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะหงายด้านถูกของชิ้นงานขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะติดสายหิ้วนะคะ กับเทปหนามเตยลงไปค่ะ เทปหนามเตยนะคะ เราจะติดด้านที่เป็นด้านขนไว้ด้านหน้าชิ้นงานนะคะ โดยที่จะติดไว้ด้านข้างแบบนี้ค่ะ วางให้ชิดกับริมตะเข็บแบบนี้เลยนะคะ เราก็ใช้เข็มหมุดค่ะ ยึดเอาไว้ค่ะ ส่วนด้านที่เป็นหนามนะคะ เราจะมาติดอีกด้านหนึ่งค่ะ ส่วนนี้นะคะ ให้วางชิดกับชิ้นงานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดค่ะ ยึดเอาไว้ค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำทั้งสองด้านนี้ไปเย็บนะคะ ส่วนของสายนะคะ เดี๋ยวเราจะวัดขนาดก่อนค่ะ เราจะวัดจากด้านบนลงมาประมาณ 2.5 เซนนะคะ แล้วก็วัดเข้าจากด้านข้างไปประมาณ 7 เซนทั้งสองด้านเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ให้ทำสัญลักษณ์เอาไว้แบบนี้ค่ะ พอได้ทั้งสองด้านเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้ตัวของสายนะคะ วางทับลงไปค่ะ ให้จุดมาร์กนะคะ อยู่กึ่งกลางของตัวสายค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดนะคะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็นำไปเย็บทับได้เลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองนำไปใช้กันดูเลยค่ะ วิธีการใช้นะคะ เราก็จะนำปลอกแก้วไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ ใช้แนบลงไปกับแก้วแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ รัดผ้าไปเลยค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ปลอกแก้วนะคะสำหรับใส่เครื่องดื่มร้อนแบบนี้แล้วค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราไว้ด้วยนะคะ และต้าจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ